อ่อนตอนหางเป็นทอนงามกลมยาตกตมตกคอนวอนพี่ชายสิอายบ้าน เจ้าอย่าพาโลถอนตนลงคอนแล้วแตกสู่พี่สิเสียมอมสู่บ่มีใดไอสมอน มาเทื่อนี้กอบอยากได้ผู้สอนจังมาแข่งจนแห้งอีกอย่าให้ผิดความในจงถอยไปถึง ฟ้า คนทั้งหลายพวมคอยท่า ส่วนเวลาแดดสิแกไปเด้อน้อยดอแด่เรื่องแลอย่าแวนี้ ไปทั้งห่างทั้งเล้าเจ้าจงเปิดทีลีหนีไปสู่เมืองบนยาตกโตมลงคอนย้อนหัวลง ตาย ไฟกะนวลขอให้ใหม่ไปไว้ไว้จวดง่ายง่ายอย่ามัวอายพี่น้องให้มือห้องสู่สวรรค์ เจ้าผู้หงคำภายไปกินง่ายอยู่บ้านเพิ่นอายพาแดงอยู่พี่สิกินเหล้าส่งพนาง ท่านเจ้าขึ้นไปฟ้าให้ไปเบิ่งดาววีหนีไปทางเมืองบนไปเบิ่งเรือนโอ้ยพวมแจ้ง ไปแห้งแห้งไปทางทางอย่าไปตำดาวหางทางพุ่นสิแตกมุนอย่าให้คนใดแหลนบุญนำเจ้าบัดรวยลง ไปเด้อคำให้เจ้าเปิดคองนงแล้วจังคอยควรหนีไปดีดีงามงามไปเบิ่งดาว อยู่เทิงฟ้า หาเจ้าพันหัวพายสิไม้ลงคงเออเตาเจ้ายาลีฟังฝ่าวดาวย้อยจังคอยลง ให้เจ้าลงซาซาอย่าลงป่าขาดอนอย่าไปตกสวนมอนเพิ่นสิเสียแนว มอน อย่าไปตกลงถอนในนาทีแม่น้ำใหญ่น้ำสิไหลพัดเจ้าเอาไปข้างอยู่อุ้มเฟือย อย่าไปตกกลางหมู่บ้านคนสิตื่นตกใจอย่าไปตกลงหน้าเพิ่นสิเสียแล้วกา ไปสาเด้อเด้อลาให้ลาคอนไปไว้ ไว้ที่ผาแดงจังสิได้นางแก้วไอทวิน พอแต่กินง่ายแล้วฝูงเสนาเขาสิแห่ขึ้นถึงคอนแท้แล้วไฟจำใส่กระนวล เจ้าจงหวนขนิ่งหน้าที่ผาแดงผู้เอิญสั่งขอให้ที่สมหวังได้ไอ้คำมาอยู่ซ้อนจงไป ถอน อย่าอยู่นานโอ้ยเด้อ ละเด้อ